ก็สวัสดีคนใช้ออกซิเจนหายใจในตอนนี้ด้วยผมอยู่เกม Dragon Ball Legends อีกแล้วนะครับในวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้ showcase เนาะแต่ว่าจะมา PvP เกี่ยวกับเจ้าโกฮังตัวใหม่นั่นเองนะครับรู้สึกว่าติดอกติดใจพี่เขามากเลยนะ โดยทีมในวันนี้ที่ผมจัดมาเนี่ยเป็นทีมสีน้ำเงินล้วนนะครับเดี๋ยวมาดูทีมผมกันเลยนะ ซึ่งผมบอกตรงว่าทีมนี้อย่าไปสรรหาเล่นตามเลยนะครับผมรู้สึกว่า <laughs> มันเหนื่อยมากเลยนะแต่ก็อยากจะแบบว่างัดให้โกฮังเนี่ยมันได้แบบแสดงประสิทธิภาพสูงสุดอะซึ่งมันก็ทำได้นะครับแต่ก็ได้แค่โกฮังนะตัวอื่นก็จะแบบอืมบาดักนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะฮะมึงแทบไม่มีประโยชน์ให้กูเลยนะครับบาดักเนี่ยนอกจากโดนไลซิ่งนะครับ ส่วนโงกุลอย่างโกฮังเรียกว่า the แบกของเกมนี้ของผมเลยนะเดี๋ยวไปดูในเกมเลยนะว่าพี่แกจะโหดตึงแค่ไหนบอกใบแบบว่าสองใบนี่คือตุยหนึ่งตัวเลยนี่เองนะฮะไป let's go โอ้โหพี่คนนี้อย่างเท่อะ กดติดตามหนึ่งก็ กดกระดิ่งหน่อยละกันแล้วก็อืมเดี๋ยวแม่งฝีมือกากชิบเป่งเลยกด dislike แม่งเลยกันว่าถึงเขาหล่อว่ะกดไลค์กัน ก็มาสำหรับเกมแรกกันเลยนะครับเหมือนจะเป็นเจอทีมฟิวเจอร์นะแต่ว่าเป็นตัวละครที่ไม่ได้ใหม่มากนะแต่ว่าก็อย่าประมาทเด็ดขาดเลยครับเพราะมีไอ้โต้ไอ้ตัวพลิกเกมเลยนะไอ้หมอนี่ ดูสถานการณ์ก่อนแล้วผมได้เปิดก่อนนะอือหือเรียกว่าครึ่งใบอ่ะไม่ใช่ครึ่งใบนี่ใบเดียวนี่คือแบบจุยซี่มากๆแล้วผมชี้ไม่พอนะครับล้อไปรอบโอ้โหไม่ได้โดน พี วี ไปนะครับเรียกได้ว่าคุ้มมากๆเลยนะโกฮังผมมันตีแรงแบบเกินเบอร์มากๆเลยนะครับ จังหวะนี้เนี่ยผมเอาโงกุลเนี่ยแทงรับไปก่อนนะเพราะโงกุลเนี่ยมีความสามารถในการลดคีย์ฝั่งนู้นนะครับอื้อหือก็โดนพอดีเลยจังหวะปัดหลบเรา การยิงบลัสยับแบบไม่กลัวการ์ดเขียวเลยนะผมเนี่ย ดูสถานการณ์เพิ่มเติมว่ายังไงฮะอ้าวแล้วกดเมนเพิ่มให้เลือดทั้งทีมเนาะ เราก็อย่าเพิ่งกดหมัดไปนะอย่าเพิ่งชะล่าใจอย่าเพิ่งรีบไปนะครับจังหวะนี้คือไม่รีบแถบนะอ้าวแล้วสวยงามนะครับเปลี่ยนเป็นโกฮังแล้วการโคบเชงทีนึงครับปึ้งแรงมากดูดิโอ้โหตายเลยสองใบเท่านั้นนะครับผมเป็นไง โกฮังนี่คือแบบถ้าติดคีนี่คือใครก็เอาไม่อยู่เลยจริงๆเลยนะครับอ่าโอ้โหอีกใบนึงครับโป้งคือแสบแบบแสบผิวหนังไม่ไหวจังหวะนี้นะครับ อือไปล้อปัดข้างก่อนเรียบร้อยครับผมตายหนึ่งตัวละครหรือเปล่าโอ้โห โกฮังนี่มันแบบ ไม่รู้จะพูดคำไหนนะให้ทุกคนดูกันนะว่าพี่แกเนี่ยมันโหดจริงๆนะ พอจังหวะนี้เอาบาดักมาดับ tank damage เลยนะครับผมพูดตรงนะว่าบาดักเนี่ยแทบจะไม่เป็นตัวละครที่ทำ damage ให้ผมได้เลยเนาะคือพี่แกเนี่ยออกแนวมารับทีมให้ผมนะแล้วก็ทำการ buff โกฮังนะครับคือแค่นั้นก็พอแล้วเนาะ แล้วก็เอาไปยื้อให้ฝั่งนู้นเสียเกณฑ์หลงนั่นเองนะครับแล้วจังหวะนี้โคเวอร์เชนหมัดมาเลยเนาะเพราะว่า unit เขาเนี่ยหมดไปแล้ว การหมัดเข้ามาเลยอ้าวแล้วการเขียวนะครับแต่ผมรู้อยู่แล้วไงรู้เหลี่ยมนะครับไป การโจมตีก็เพิ่มไปเลยนะไม่รู้ว่าต้อง แอล เอฟ หรือเปล่านะครับต้องดูสถานการณ์ให้ก่อนนะ แต่ผมคิดว่าไม่ต้อง แอล เอฟ ก็ได้มั้งการฟ้าปิดเกมมาสวยๆเลยครับตอนนี้ let's go damage มันแรงทั้งทีมเลยนะทีมผมเนี่ยแต่ว่าทีมเขาว่าค่อนข้างเปราะด้วยนะ ทีมถัดมานะครับ Fusion Warrior นั่นเองรับรองว่าทีมนี้นี่ไม่เปราะแน่นอนนะดูจากที่เขา buff มาแล้วนะครับ มาจังหวะนี้ดูสถานการณ์ก่อนยังไงนะฮะบาดักเปิดเป็นตัวแรกเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเปลี่ยนให้ตัวละครไหนเนี่ยจะได้โอกาสคีเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะ โจมตีเพิ่มไปก่อนไม่ใช่โอกาสคีสิ damage คีแรงขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะถ้าเกิดว่าคีติดนี่คือร้องไห้แน่นอนอื้อหือแล้วหมดเวลาเชนแล้วนะครับโอ้โหสองใบอ่ะแค่สองใบเท่านั้นนะเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมยิงต่อได้หน่อยอ้าวไม่มีหลบแล้วนะครับไม่เป็นไรนะเปลี่ยนบาดักมาก่อนนะครับแล้วค่อยงกุนเชนอีกรอบนึงเรียบร้อย save damage เรานะครับ โอ้โหจังหวะนี้คือผมดูสถานการณ์ดีแล้วนะ เบจิโต้เนี่ยก็ตีเราไม่แรงมากเนาะเพราะว่าเราเนี่ยชนะสีนะครับแล้วก็ buff สีไปโดยเฉพาะเลยหมัดเข้าไปเลยนะครับ แอบไปฮะอย่างว่ายิงลาสครับโอ้โหเขากดหมัดนะถือว่าสวยมากๆเลยครับ จังหวะนี้การ์ดเขียวเข้ามานะผมการ์ดฟ้ายัดเลยนะครับอ่าตอนแรกเนี่ยคิดว่ากด blast มันจะไม่ทันอะเนาะก็เลยแบบไม่อยากกด blast นะกลัวมันหลุด combo ปัดหลบอีกรอบนึงครับทำการยิง blast ยัดไปเลยสองใบตึงๆนะ Endurance หายไปแล้วนะครับอื้อหือแรงมากยัดใบอีกใบเลยนะครับ เวต้าบูมาโหน่าเสียดายมากเลยจะฆ่าได้หนึ่งตัวละครเนาะ นี่ก็ต้องเปลี่ยนตัวละครแล้วโดนหลบแถบไปนะผมเห็นแล้วไม่ดูขยุ่มขยุ่มนะครับไลซิ่งยัดเลย จังหวะนี้คือบาดักเนี่ยทำแบบว่า show off แล้วนะครับคือตรงๆว่าเอาคุณเออเขาเรียกอะไรนะรอบห้าปีมาเล่นเนี่ยน่าจะดีกว่านะแต่ว่าข้อเสียคือจะไม่ได้เซ็งไค buff นั่นเองนะครับเฮ้ยหรืออาจจะได้วะเออมันได้นี่หว่าเออผมก็ลืมไปเลยนะครับว่ามันเป็นสีน้ำเงินกับซุนแฟมติดเหมือนกันเนาะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเอาเป็นโกฟรีแล้วกันนะครับเดี๋ยวลองดูเนาะ ไปทำการ regen หลบมาขึ้นมาก่อนนะครับแล้วปัดยังไงก็ต่อยเลยก็ผมทะลุ blast ไปเลยนะ ส่วนนี้คือฆ่าได้หนึ่งตัวละครนะครับเปโต้นี่โอกาสรอด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ก็อย่าประมาทเด็ดขาดนะจังหวะนี้เอายูนิเราให้เต็มก่อนนะครับแถบไล่ไปก่อนแล้วแถบทันด้วยนะโอ้โห damage แรงเวอร์เลย ultimate ยัดเลยนะครับชักปลั๊กหนีไหมไม่ชักด้วยนะครับถ้าไม่ชักก็โดนวูฟูไปเลยนะ ไปนะฮะหวานเจี๊ยบเลยท่าที่ไม่ได้ดูมานานนะครับ เดี๋ยวโกฮังตัวนี้ถ้าเกิดว่าผมมีเจ็ดดาวแดงผมรับรองว่ามันจะโหดกว่านี้มากๆเลยนะ อื้อหือเรียบร้อยหวานแบบหมูตู้ แม่งแรงทั้งทีมจริงยกเว้นบาดักนะ ทีมถัดมาก็เหมือนเป็นตัวละคร Event Exclusive ทั้งหมดเลยนะครับเหมือนพี่แกเขาอยากลองอะไรใหม่ๆเนาะก็เดี๋ยวสนอง need ให้พี่เขาเลยนะครับ คือทีมนี้เนี่ยมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะก็คือทีมที่ผมเล่นนะปัจจุบันเนี่ยมัน adapt ให้เก่งขึ้นได้นะครับ ผมมองว่าตรงที่มันเป็นสีน้ำเงินล้วนเนี่ยทำให้ไม่มีตัวละครไหนเนี่ยสามารถสู้สีเขียวได้เลยนะครับอย่างตอนเนี้ยเจอจอมมารพิกโกโลไปอ่ะคือแบบอื้อหือตีแทบไม่เข้าอ่ะจาก damage เราที่แรงๆนะดูดิ damage เหลือแค่นี้นะครับผมรู้สึกว่าฆ่ายากมากๆพยายาม Rising ใส่ราชาพิกโกโลเนาะ แต่ยังไงจังหวะนี้เขาก็เอาผู้กล้าทำย่อนเนี่ยลงมารับแน่นอนนะครับมันก็เลยทำให้เราเนี่ยเล่นลำบากขึ้นมาก ต้องการโจมตีเพิ่มถ้าเราจะโจมตีได้เนาะ เพราะ damage มันค่อนข้างจะกระจิ๋วหลิวจริงๆนะ แล้วจังหวะนี้มัน ping อะ ดูดิ โอ้โฮ ผมต้องยอมแบบเสีย combo ในการชาร์จไปหนึ่งทีเลยนะครับ อ้าว แล้ว combo หลุดด้วยไม่เป็นไรนะ ดีที่ว่าแบบ อืม ยังต่อได้นะครับ แต่ข้อเสียคือ ping มากตอนนี้ โจมตีเพิ่มไปนะครับ การ์ดฟ้าผมคงฆ่าเขาไม่ตายหรอกนะ จังหวะนี้เนี่ยผมน่าจะต้องยิง blast ใบหนึ่งหรือเปล่า ผมจะการ์ดฟ้าเลย อา ยิง blast ใบนะ ดีว่าตัวเนี้ยมันจั่วไพ่ไวมากๆเลยนะครับ ดูดิ ผมใส่ combo ไปขนาดนี้จอมมารพิกโกโลยังไม่ตายอะ ถ้า combo ไม่หลุดนี่คือ เก้าสิบเก้า combo แล้วนะครับ แบบมัน มันไอ้นี่มากเลยอะ มันถึกเกินนะครับ อื้อฮือ แย่มาก โอ้โฮ แล้วผม trap เข้าไปนะ ดูผมโดนใบเดียวเท่านั้นผมตีเขามา ยี่สิบ ใบเลยมั้งเนี่ย จังหวะนี้คือบาดักเนี่ยผมไม่หวังให้พี่เขารอดเลยนะ ยิ่งจอมมารพิกโกโลมันกด main แล้วมันรีการ์ดขึ้นมือหรือเปล่าจำไม่ได้นะครับ เพราะงั้นก็ลาก่อนนะครับคุณปู่ ตอนนี้ก็เหลือเพียงพ่อกับลูกแล้วนะฮะ พ่อกับลูกพลิกสถานการณ์ได้หรือเปล่านะครับ ดูกัน อื้อฮือ ยิง blast ยัดเลยแล้วโดนด้วยนะครับ ดีที่ว่าโกฮังยิง blast แรงมาหน่อยเนาะ ส่วนนี้กด main โกฮังมาเลยนะครับ ก็มีเพียงแค่การกัน drop ไพ่เท่านั้นเนาะที่จะแบบมีความสามารถที่สุดอะเนาะ อื้อฮือ แล้วเขานำหมัดเข้ามาเลยนะ ตอนผม drop combo อะ แย่มากๆนะครับ แต่เหมือนพี่แก combo จะไม่หลุดเลยนะ จังหวะนี้คือมันต้องยิง blast รัวๆอยู่แล้วนะ ตัวละครเป็นตัวละคร blast นะครับ ใบถัดมาอาจจะเป็นหมัดหรือ blast ได้เนาะ มันน่าจะเรียก blast ขึ้นอีกแล้วนะ นี่นะมันเคลียร์หมัดออกก่อนนะครับ จังหวะนี้คือถ้าเกิดโดน Rising เนี่ย ผมคงต้องโกฮังมาโดนนะ อาจจะต้องเก็บโงกุนซุไซย่าไว้นะครับ เพราะพี่แกเนี่ยทำประโยชน์ได้มากกว่าโกฮังเยอะเลยนะตอนนี้ อื้อฮือ ยังไงฮะ ดูสถานการณ์สิ โอ้โฮ ปัดหลบไปก่อนหนึ่งทีนะครับ ปัดข้างเรียบร้อยโดนด้วย โดนได้ไงวะเนี่ย งงอยู่เลยนะครับ ไม่รู้มันเป็นปิงหรือเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยนิ่งอยู่นะ อ่า ไม่เป็นไรโจมตีเพิ่มไปนะครับ อย่าไปแคร์สื่อมากมายนะ ตีไปเรื่อย จังหวะนี้กด main เลยนะครับ เอาเกจหลบเราขึ้นมานะ แล้วก็ใช้ Unique Ultimate เลยนะครับ ที่อย่างน้อยเนี่ยผมขอล่อ damage หนักๆก่อนนะ เพราะรู้สึกว่าเราทำ damage ได้น้อยเกินไปแล้วนะครับ ถ้ามากกว่านี้เนี่ย เอ๊ย ถ้าน้อยกว่านี้เนี่ยจะลำบากได้เนาะ อื้อฮือ กูแทบไม่มีประโยชน์เลยนะครับ Ultimate ที่เสียไปนี่ แม่งเอ๊ย โดนฟันทีนึง อื้อฮือ นี่ Blast Armor เข้ามาแทงเลยนะครับจังหวะนี้ ต้องชาร์จเอา Unique ของเราให้ได้ก่อนนะฮะ แล้วค่อยตามด้วยการ์ดเขียว ฮึบ เรียบร้อยครับผม น่าจะชาร์จได้อยู่นะผมว่า อีกทีนึง อา เรียบร้อย คือจังหวะเนี้ยผมอยากแบบว่า Rising ใส่จอมมารพิกโกโลมากๆเลยนะ แต่ถ้าผม Rising ไปเนี่ย พิก้าทาบิออนก็ลงมารับนะครับ แต่ว่าถามว่าเสียมากไหม ก็ตอบว่าไม่มากแล้วกันเนาะ เพราะว่าต่อให้เรา Rising ใส่พิก้าทาบิออนเนี่ย มันก็ยังตายไปหนึ่งตัวนะครับ ได้สู้ง่ายๆหน่อย จังหวะนี้คือผมต้อง Rising แล้วนะฮะ แล้วก็ตามเป๊ะเลยนะครับพิก้าทาบิออนลงมาเป๊ะๆ ก็ได้แต่ภาวนาให้มันตายนะครับ เกมจะได้ไม่ยากไปกว่านี้อะเนาะ โอ้โฮ ดีนะครับพระเจ้ายังเมตตาผม เอเมน ศาสนาไหนวะเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับ มาฆ่าแม่งเลยหนึ่งตัวละครนะครับผม อา จังหวะนี้คือ อื้อฮือ แถบแบบปิงๆเข้ามานะครับ อา แล้วผมต่อยต่อเลยนะ จังหวะนี้คือโกฮังเนี่ยตายแน่นอนนะครับ เพราะงั้นขอก่อนหนึ่งตัวเลย นกกระจิบร้องข้างบ้านผมดังมากเลย ไม่รู้แม่งจะเข้าไมค์ไหมเนี่ย อะ เปลี่ยนตัวละครแล้วปัดหลบก่อนนะครับ ดูสถานการณ์ยังไง ฮึบ นิ่งมาก ต่างคนต่างนิ่ง โอ๊ย ดีนะเขาแถบเข้ามานะครับ โอ้โฮ แล้วมันยังแถบต่อ โอ้โฮ ชิบหายแล้ว ปิง ปิงอย่างงี้ ปิงไม่ไหวนะครับ ผมกดเช็คหมัดเรื่อยๆนะ ดูดิ ปิงมาก พี่ปิงไปไหนเนี่ย เน็ตเขาเน็ตเราเนี่ย อะ ไม่เป็นไรนะครับ ตีต่อได้ทันที โอ้โฮ เกือบไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าที่เขาหรือว่าผมอะปิงเนี่ย ผมว่าผมไม่ปิงนะ เข้าข้างตัวเองนิดหนึ่งนะครับ อะ จังหวะนี้แถบแบบว่าพยายามยื้อเกจหลบเราไว้ใช้งานนะครับ รีบปัดทันที โอเค สวย อ้าว เดี๋ยวนิ่งเลยนะครับ ไม่ยอมอะไรเลย เรียบร้อยนะครับ โดนผมล่อหน้าให้นะ จังหวะนี้คือแบบ โอ้โฮ คอมโบหลุดด้วยครับ สวยแล้วนะครับ ปล่อยตายเลยนะครับ เหลือโงกุนตัวหนึ่งนี่ยังพอแบบว่าดูสถานการณ์รูปเกมได้เลย Blast Armor เข้ามาเลยจังหวะนี้ คือเขาไม่มีเกจหลบนะ แล้วก็ทำเป็นต้านหมัดหรือพลังการฟ้าเนี่ยก็มันมีการยิงนะครับ อื้อฮือ เรียบร้อย ตึงโคตรๆเลยนะราชาพิกโกโลในตานี้เนี่ย มาในทีมถัดมานะ เป็นเหมือน Fusion Warrior แล้วก็โงกุนโกฟิสรอบ ห้า ปีมานะครับ รับรองว่าทีมนี้เนี่ยเป็นทีม meta เลยเนี่ย ยังไงอะ อ้าว แล้วผมตีไปก่อนครับ damage ไม่แรงไม่เป็นไรนะ ไอ้นี่ต่างหากที่วัดได้ครับผม อื้อฮือ สามใบคือตายอะ แรงมาก แรงแบบว่าโคตรแรงอะ ถ้าผม Quick Move เข้าไปบางทีอาจจะฆ่าได้นะตรงนี้ อืม แล้วต้านหมัดเลยนะครับ ตัวเล็กกับตัวใหญ่มา Let's go รอจังหวะนิดนึงนะครับ เก้าหกแปด เก้าสามสาม สวยงามอร่ามแท้และตะลึงเลยนะฮะ ไปพุ่งเข้าไปแล้วก็ทำการยิง Blast ใบหนึ่งนะครับ โอ้โห เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ จังหวะนี้คือแบบแท็บให้ตายได้ไหม ไม่ได้ อยากเข้าไปแท็บอีกทีนึงนะครับผม ไม่ได้จริงๆแล้วอะ โอ้โห เปลี่ยนตัวละครอีกทีนะครับ แล้วรอ รอเรียบร้อยครับผม ตัวไหนมาก็คือตายแน่นอนอะเนาะ เพราะงั้นพุ่งเข้าไปแล้วหมัดเลยนะครับ เรียบร้อย เขายอมเสียโกฟีสเลยนะครับ ทำการยิง Blast ยัดไปเนาะ เพราะเราไม่มีทางเลือกอื่นมากนักนะครับ แล้วเปลี่ยนเป็น ยู ไอ ลงมาเนาะ เพราะ ยู ไอ ไม่ได้แพ้สีระเบิดใส่เรา โอ้โห ก็ปล่อยให้มันตีเราไว้สักแป๊บหนึ่งนะ เพราะโงกุลเนี่ยลดคีฝั่งนั้นได้นะครับ ย้ำคิดย้ำทำได้ทีนี้ อ่ะ เอาบาดักมันแทงเลยนะครับ เพราะมันการ์ดฟ้ามา ไม่อยากเสียเรื่องโงกุลโดยใช่เหตุนะครับ จังหวะนี้คือจะปัดหลอกข้างอะเนาะ แล้วเขาเสียการหลบไปอย่างนั้นนะ ผมคุ้มมากๆเลย แล้วการ์ดฟ้ายัดเลยนะ เพราะบาสเนี่ยผมกลัวเขาจะแถบดักผมไว้นะครับ โอ้ยแบตเตือน โอ้โห ไม่เป็นไรนะครับ damage มึง นี่การ์ดฟ้าเนี่ยพี่ การ์ดฟ้าแรงไปไหมอะ จังหวะนี้คือแบบไม่ทันแล้วนะครับ อ้าว แล้วเป็นแถบ โอ้ย การ์ดฟ้า ไอ้ไม่ใช่การ์ดเขียวนะ อัลติเมทยัดตามไปเลย รีเกตหลบแล้วด้วย ปื๊บ สวย เปลี่ยนตัวละครมาบลาส อื้อหือ เบจิโต้ก็เบจิโต้เหอะ เป็นไงล่ะครับ เป็นไงล่ะครับ เบจิโต้ก็เบจิโต้นะ ทำการกดเมนเรียกไพ่หนึ่งเลยนะครับผม ตายแน่นอนเลย ห้าใบเท่านั้น เบจิโต้ไปคุยกับรากมะม่วงเลยนะครับ ชึบปุ๊บชึบปุ๊บยังไงฮะนิ่งนิ่งดูเชิงงั้นดูเชิงงั้นดูเชิงอ่าแน่ไอ้นี่มันเชิงเหลี่ยมอ่ะแล้วกูแถบนี่หว่าอ้าวหายนะครับนึกว่าตัวเองจะปัดหลบได้นะแม่งเลยไม่น่าไปแซวเขาเลยนะครับเขินเลยทีนี้โอ้โหตายด้วยนะครับผมโอ้โหไม่นะลูกโอ้โหแม่งฆ่าลูกตัวเองนะฮะไอ้นี่มันอื้อหือแย่จริง <laughs> รอดูสถานการณ์ต่อไปว่ายังไงนะครับอ่าแล้วผมแท็บยัดเอา unique มันออกก่อนเนาะตอนนี้คือ unique มันหายหมดเกลี้ยงแล้วนะครับผมแท็บไล่อีกรอบนึงนะยิง blast ยัดเลยนะครับมันไหลเข้าหน้ามาอย่างนี้เราก็ไม่ทำการ แอล เอฟ นะรู้สึกผมเสียเวลานะครับไปพอดีผมไม่มีอีโก้นะโทษทีละกันทีมถัดมาเจอแชมป์ยี่สิบห้าสมัยเคได้เวลาโชว์แล้วให้ไอ้ให้ช่องนี้มันรู้ว่าคุณติดตามคนเก่งระดับไหนอยู่นะครับมานี่คือการต่อสู้ระหว่างแชมป์ยี่สิบห้ากับโนเนมยูทูบเบอร์ชื่อหนึ่งนะฮะอาโจมตีเพิ่มน้ำหมัดเข้าไปโอ้โหโดน พี วี โดนสวนกลับอย่าง Amazing ไปเลยนะครับผมจังหวะนี้เขายิง blast ผมเปลี่ยนเป็นตัวโงกุลเลยนะเชนหมัดนะครับไปโดนเพิ่มไปเพลินๆไม่ต้องรีบร้อนนะฮะจังหวะนี้ตัวละครอื่นไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้วนั่นเองนะฮะปล่อยโดนเพลินๆไม่ต้องรีบนั่งนอนนะครับอ้าวแล้ว combo หมดนะครับยิง blast ยัดต่อเข้าไปแท็บเลยนะยังไงซีเฮ้ยชึบแล้วเหมือนมันจะเข้มหนานะครับมันจะโอ้โหเรียบร้อยเปลี่ยนตัวละครแล้ว blast เข้าไปโอ้โหมันจังหวะพอดีกับผมเกินไปนะครับแม่ง พี วี อีกแล้วนะแย่มากๆจังหวะนี้คือโกฮัง take damage หนักเกินนะครับเลยรู้สึกว่าโอ้โหไม่ได้แล้วคุณปู่ปู่ช่วยกูหน่อยปู่ต้องให้ปู่มาแล้วนะครับปู่มาเด้งเลือดได้เนาะแต่ว่าเด้งแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อย่าแบบว่าทำมาหากินกับมันมากนั่นเลยนะครับจังหวะนี้คือ unique ของเขาเนี่ยไม่ใช่ unique ซิมเมนเขาเต็มแล้วนะครับและผมคิดว่าหมัดเนี่ยใบถัดไปแน่นอนนะมันกลายว่า cover change ยังอยู่ครบสิบวิอยู่เลยนะครับอ่ากูปัดหลบแล้วกูโดนการ์ดฟ้าอิ่มๆไปเลยนั่นเองนะฮะสวยจริงๆโอ้โหตายพี่เฮ้ยชึบโอ้โหอิ่มอีกแล้วกูกูอิ่มมากร้านนี้กูแดกสองใบเลยนะครับโอ้ยน้ำลายฮะบาดักคือตัวละครที่พลิกเกมได้ผมรู้นั่นคือสิ่งที่คนคาดหวังนะครับอืมไม่เป็นไรฮะตอนนี้เขากด main แล้ว combo เขาจะหลุดนะครับผมไม่ต้องห่วงผมจะสามารถพลิกเกมได้แน่นอนเฮียกูได้ตีสักทีไหมเนี่ยก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้นั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าแชมป์สุดท้ายนี่มันเก่งชิบหายเลยนะฮะรู้สึกว่าเรากลับมาอยู่รากหญ้าเหมือนเดิมดีกว่านะครับ